ตอนนี้ส่วนความสุขเนี่ย นะความสุขเนี่ยนะ คือความ สบายกายความสบายใจความสำราญความปราศจากโรค เนี่ยเขาเรียกความสุข สุขกายสุขใจนะ สบายกายสบายใจตอนนี้ความสุขเนี่ย มันมีอยู่สามประเภทใหญ่ๆ หนึ่งความสุขจากกามคำว่ากามไม่ใช่เรื่องลามกนะ กามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เฮ้ยคนนี้ร้องเพลงเพราะเราฟังแล้วเราชอบอันนี้กามมาสุข ไอ้คนนี้ร้องเพลงไม่เอาไหนเลยฟังแล้วไม่ชอบกามมาทุกข์ <laughs> มันเป็นของคู่ไอ้คนนี้เขาทำดีนะช่วยเหลือสังคมอะไรนะเราก็เห็นใช่ไหม เออเป็นกามมาสุข ไอ้คนนี้ขี้เกียจนอนเหมือนแมวนอนหัวเนี่ย <laughs> อันนี้กามมาทุกข์ เนี่ยกามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยมันเข้ากระทบเราอายตนะภายนอกเข้ากระทบ มันมีทั้งสุขทั้งทั้งดีทั้งไม่ดีถ้าดีก็เป็นสุขถ้าไม่ดีก็เป็นทุกข์ คนส่วนใหญ่นิยมบริโภคกาม อาหารร้านนี้อร่อยไปกินอาหารร้านนี้ <laughs> บอกไปกินอาหารร้านนี้ไม่อร่อยไอ้นี่กามมาทุกข์แล้ว เข้าใจนะ ฟังเพลงนี้เพราะๆบัตรหนึ่งเจ็ดพันบาทฟังไหมลูก เจ็ดพันบาทคนโง่เขาฟัง <laughs> เพราะหารู้ไม่ว่าพอเพลงจบปั๊บมันกามทุกข์มันเกิดแล้วโอ้โหกูเสียไปตั้งเจ็ดพัน <laughs> เข้าใจนะ เนี่ยกามสุขกามทุกข์มันหมายถึงอย่างนี้คนส่วนใหญ่สุตามยปัญญาจินตามยปัญญานักศึกษาทั้งหลาย นิยม แสวงหากามสุข สอบไล่เกรดออกมาโอ้โห เอ ต้องเยอะ บี ซี มีน้อยแม่มีความสุขไปอวดเพื่อนอวดพ่อแม่อวดแม่ กามสุขเข้าใจนะ เออหมายถึงอย่างนี้กามสุขคนส่วนใหญ่แสวงหาอย่างนี้ แต่คนส่วนน้อยแสวงหาความสงบสุข จิตสงบเป็นสมาธิโอ้โหมันละเอียดประณีตยืนยาวก็ไม่ต้องลงทุนเลย ก่อนนอนสวดมนต์ หลังสวดมนต์ก็นอนล้มตัวลงนอนก็ลมเข้าก็พุทลมออกก็โทไม่เอาละเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ลมเข้าก็ออกซิเจน ลมออกก็ ซี โอ ทู ออกซิเจน ซี โอ ทู จิตมันก็สงบละเอียดประณีตยืนยาวไม่ต้องลงทุน ไม่มีทุกข์เป็นของคู่ใช่ไหม นี่แหละครับสงบสุขมันละเอียดประณีตยืนยาวกว่าเนี่ยสิ่งที่มนุษย์สามารถแสวงหาได้ เข้าใจนะ